สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกจ้ะ องค์แรกจะเป็นแผ่นปั๊มหลวงปู่สุขนะจ๊ะพี่นะคะแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะใต้ตรงนี้จะเขียนว่าหลวงปู่สุขจ้ะพี่นะคะ นะคะ แผ่นปั๊มนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ แผ่นปั๊มนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขานะคะ เป็นแผ่นปั๊มหลวงปู่สุขนะคะพี่หนูเองก็ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์จ้ะพี่แอดไลน์จ้ะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะจ๊ะพี่ ของหลวงปู่สุขนะจ๊ะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ นะคะได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่ เวลาจับก็จับแบบนี้จ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจากแอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้าแอดหาคุณลูกค้าเองจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดเชือกถักเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่พร้อมเหรียญจ้ะพี่จ๋าพร้อมเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันด้านหลังจะเป็นพระปิดตาอย่างนี้หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่แล้วก็เป็นตะกรุดถักเชือกเก่าๆหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ถักลวดอย่างนี้หกร้อยบาทจ้ะ เป็นเบี้ยก็เป็นเบี้ยแก้เก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ได้มาสภาพนี้ค่ะไม่ทราบว่าเรียกว่าที่ไหนจะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นข้อมือปู่เอี่ยมจ้ะ เป็นข้อมือนะคะพี่พร้อมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นข้อมือแล้วก็มีรูปลำดำอย่างนี้ค่ะพี่ซ้ายขวานะคะตรงกลางก็จะมีเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะแล้วก็จะมีเชือกอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดเก่าๆดอกอย่างนี้นะพี่จ๋านะคะอวบๆประมาณนิ้วกลางจ้ะพี่ ประมาณนิ้วกลางได้จ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อทบความยาวก็จะประมาณนี้ค่ะพี่ถ้าวัดจากตรงนิ้วกลางอยู่ตรงกลางมือค่ะพี่นะคะอยู่ตรงกลางฝ่ามือจ้ะ เป็นของหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่จ๋าหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่พี่ดูความกรอบของตะกรุดนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ พี่ดูความกรอบของตะกรุดจ้ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะจะเขียนว่าหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะจ๊ะพี่ตามภาพนะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ก็เป็นเบี้ยแก้เหมือนกันค่ะพี่เป็นเชือกถักแต่ไม่ทราบว่าของที่ไหนอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่นะจ๊ะ เป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นแหวนค่ะพี่แหวนเก่าๆจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่จะห้าร้อยบาทจ้ะ ตามภาพนะคะพี่แหวนเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นราหูอมจันทร์ลูกจะใหญ่มาหน่อยหนึ่งจ้ะพี่จ๋าลูกนี้ขอไว้ที่ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ลูกนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะเขย่าเหมือนมีอะไรด้านในนะคะพี่เนี่ย เนี่ยเหมือนมีอะไรอยู่ด้านใน อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ราหูอมจันทร์กลมๆนี่นะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเขย่าเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่เขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่สุขเนี่ยเขียนว่าหลวงปู่สุขห้าร้อยบาทจ้ะ หนูก็ไม่รู้ว่าลูกเขาเรียกว่าลูกอะไรแต่รู้ว่าตรงลูกเขียนว่าหลวงปู่สุข นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ลูกกลมๆนี่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นม้าเสพนางจ้ะพี่ครูบาวังหกร้อยบาทจ้ะ ม้าเสพนางครูบาวังนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อทาบจ้ะพี่ ด้านหลังจะเป็นสีผึ้งอย่างนี้จ้ะหกร้อยบาทจ้ะ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทาบนะจ๊ะ ด้านหลังจะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นสีผึ้งค่ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมหกร้อยบาทจ้ะ เดี๋ยวจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ตลับสีผึ้งสีผึ้งนี่แข็งนะคะพี่แข็งนะคะด้านในจะมีตะกรุดพระนปกปลาแล้วก็ผ้ายัน แล้วก็ปิดฝาอย่างนี้จ้ะพี่เป็นขุนแผนขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะ นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญพ่อเพชรจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะพี่เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ องค์เล็กๆเลื่อมจับขอบอย่างนี้นะคะพี่เหมือนมีรอยจานนะคะมีรอยจานค่ะพี่ขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่หลวงปู่สุขหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่ ด้านหลังมีรอยจานหกร้อยบาทจ้ะ นะคะ เป็นปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์ด้านหลังมีรอยจานหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ เนี่ยค่ะเป็นเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่นะจ๊ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญจอบจ้ะพี่เหรียญจอบพ่อเงินจ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่เหรียญจอบพ่อเงินจ้า อันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะพี่นะคะ อันนี้หกร้อยบาทพอจ้ะ นะคะพี่ นะคะ เป็นพระกุหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยเนื้อกระไหลทองจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยองค์นี้จ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะ พ่อผางนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อทองวัดราชอะค่ะพี่ เขาเขียนว่าหนองอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ทองวัดราชโยธา อ๋อ แก้วคำพิบูล ด้านหลังเขียนว่าแก้วคำพิบูลนะจ๊ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้สมเด็จจ้ะพี่ไม่ทราบว่าพิมพ์คะแนนหรือเปล่านะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ สมเด็จองค์เล็กนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะจ๊ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันเนื้อกระไหลทองหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันเนื้อกระไหลทองจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินจ้ะพี่ต่อโค้ดตั้งใต้ฐานขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ นะคะ เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินนะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่จะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ พระกิ่งนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาองค์ดำๆนะจ๊ะจะมีแปะอยู่ตรงจุดหน้าผากเป็นสีทองค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้ก็ <coughs> อันนี้เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะไม่แน่ใจว่าพระชัยวัฒน์หรือเปล่านะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะสำหรับรูปหล่อโบราณเก่าๆองค์นี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระพิฆเนศจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ เนี่ยค่ะ รูปหล่อพระพิฆเนศจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ก็ไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อี พี นี้ไม่ทราบที่เยอะนะคะพี่ นะคะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยคุณลูกค้าด้วยนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญพระหน้าปกจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อ่าปกหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่มีอยู่สามองค์ในนี้นะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขา ส่วนอันนี้จ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าของหลวงปู่หลวงปู่โต๊ะหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะ เป็นเหมือนหน้าคนนะคะพี่เป็นเหมือนหน้าคนนะคะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะมาในกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ได้มาแบบนี้เลยนะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หลวงปู่ทวดองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงปู่สุขห้าร้อยบาทจ้ะ มีรอยจานไหมมีแวบๆนะคะพี่เนี่ยมีมีค่ะพี่มี ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ หลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอสวยๆจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะ ปิดตาเนื้อเมกะพัด ดำๆอย่างนี้จ้ะพี่ ยันยุ่งจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาเนื้อเมกะพัดยันยุ่งจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระกิ่งอะไรไม่ทราบที่จ้ะพี่รู้แต่ว่าต่อโค้ดเลขเจ็ดด้านหลังหกร้อยบาทจ้ะ ต่อโค้ดเลขเจ็ดด้านหลังจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นราหูเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพินะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ราหูอมจันทร์ค่ะพี่มีแดงแดงมีเพชรเม็ดแดงเม็ดโตๆอยู่สองเม็ด เพชรปลอมนะจ๊ะพี่ <laughs> อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ นะคะ รูปหล่อโบราณเก่าๆอย่างนี้สวยๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขเนื้อว่านจ้ะพี่เนื้อว่านนะจ๊ะด้านหลังมียันอย่างนี้จ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า โอเคนะคะพี่สนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่แอดไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ